นารายณ์ ทรงสุ บรรณ
เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณนี้ เดิมโขนเรือจำหลักไม้แต่เพียงรูปพญาสุบรรณหรือพญาครุฑยุดนาค แกะสลักปิดทองประดับกระจก เรียกชื่อว่าเรือมงคลสุบรรณต่อขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ตามพระราชประสงค์เพื่อไว้เป็นเกียรติยศสำหรับแผ่นดิน จวบจนรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 มีพระราชดำริให้เสริมรูปพระนารายณ์ทรงตรีคทาจักสังอยู่บนหลังพญาสุบรรณตามคติศาสนาพราหมณ์ว่าพญาสุบรรณนั้นเป็นเทพพาหนะของพระนารายณ์ และทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขนานนามเรือลำใหม่นี้ว่านารายณ์ทรงสุบรรณ และเข้าร่วมกระบวนพยุหยาตราชลมารคในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่ 4 และพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชแห่งรัชกาลที่ 5 มาแล้ว เมื่อการเวลาผันผ่านเรือพระที่นั่งเสื่อมสภาพไปคงไว้แต่โขนเรืออันวิจิตร จึงมีการต่อเรือที่ใช้โขนเรือแต่โบราณนี้ประกอบเข้าเป็นเรือลำใหม่น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระราชพิธีกาญจนาภิเษก และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่า เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9